ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาครั้งที่หนึ่ง สงกรานต์ฝน สิบห้าถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันพุธที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนสภาพอากาศในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พื้นที่ไหนจะมีฝน พื้นที่ไหนจะมีอากาศร้อน หรือพื้นที่ไหนจะมีอากาศร้อนจัดร้อนสะสม เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ประกาศฝนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สิบห้าถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตรียมรับมือพายุฤดูร้อน สิบห้าถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ และทะเลอ่าวไทย เข้าปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนมีกำลังแรงขึ้น ในขณะที่บริเวณประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นโดยจะมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ โดยจะเริ่มมีผลกระทบในภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบนก่อน ส่วนภาคอื่นๆ จะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป สำหรับลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน และภาคใต้ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนการพยากรณ์อากาศในคืนนี้จนถึงในวันพรุ่งนี้ ยังไม่มีอะไรน่าห่วงมากนัก เพราะประเทศไทยมีอากาศร้อน จากหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อน ยังคงปกคลุมอย่างต่อเนื่อง ทั้งกลางวัน ทั้งกลางคืน แต่กลางคืนจะดีหน่อย คือจะมีอากาศเย็นเข้ามา พระอาทิตย์รับขอบฟ้า ส่วนในตอนกลางวัน หย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนทำงานได้เต็มที่ ปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้มีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดในบางพื้นที่ ลมใต้พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก มีฝนตกฟ้าคะนองบางแห่ง ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพ จากอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัด ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้ ส่วนลมตะวันตกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนฝุ่นละอองในระยะนี้ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมาก การระบายอากาศไม่ดี ส่วนภาคกลางตอนล่าง กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก ภาคใต้ การสะสมน้อยเนื่องจากการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ภาคเหนือในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้จะมีอากาศร้อน จะมีอากาศร้อนจัดโดยทั่วไป จะมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา สูงสุด สามสิบแปดถึงสี่สิบสอง องศา ลมตะวันตก ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนองเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ เน้นนครราชสีมา อำนาจเจริญ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบเก้าถึงสี่สิบเอ็ด องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ร้อน ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดในบางพื้นที่ ฝนตกฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเน้นชลบุรี จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศา สูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศา ลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล อากาศร้อนและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศา สูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศา ลมใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเน้นประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ด องศา ลมแปรปรวน ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนตกฟ้าคะนอง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากเน้นพังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา สูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศา ลมตะวันตกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ดังนั้นนะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ ต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษ ในช่วงแรกไม่น่าห่วง เพราะมีอากาศร้อน แต่จะมีอากาศร้อนเดิม อากาศร้อนสะสม และอากาศร้อนจัด ซึ่งจะเป็นชนวนเหตุให้ในช่วงวันที่ สิบห้า จนถึง สิบหก เมษายน มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมมีกำลังปานกลาง ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทะเลจีนใต้ และทำให้ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ นำความชื้นจากทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้าปกคลุมประเทศไทยตอนบนให้มีกำลังแรงขึ้น ประเทศไทยทางตอนบนมีอากาศร้อนเดิมอากาศร้อนสะสมและร้อนจัด จึงทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตกฟ้าร้องฟ้าผ่าในบางพื้นที่ อีสานทางตอนบนเริ่มก่อน อีสานตอนกลางตามมา และอีสานทางตอนล่าง และจะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออกตามลำดับ ส่วนภาคเหนือจะได้บางพื้นที่ โดยเฉพาะทางตอนล่าง หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา พยากรณ์อากาศเทศกาลสงกรานต์ สิบสามถึงสิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน และ สิบเจ็ด เมษายน ความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อนโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ร้อนจัดบางพื้นที่ ในขณะที่ลมใต้ พัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ส่วนลมตะวันตกเฉียงเหนือ พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ ภาคใต้จะมีฝนน้อย ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ